แต่เดี๋ยววันนี้เอิญพาพี่เที่ยวได้ใช่ปะที่ในยูดีทาวเนี่ย
แล้วพ่อว่าป่ะเนี่ย
ไม่ว่าขอมาแล้ววันนี้ลาโรงเรียนมา
พาผู้ชายไปสองคน พ่อโหดนะเว้ย
ไม่เป็นไรพี่คือบางทีเนี่ยเราหวังของสูงเราต้องพยายามหน่อย
ฮะ ฮะ <laughs> แล้วที่เนี่ยครับ ตั้งแต่ที่ดินเปล่าๆจนเป็นอย่างเงี้ยใช้เวลานานแค่ไหนกว่าที่จะสร้างเสร็จ
ก
เออ็จำได้ไหม
ประมาณ3 ปี
ครับ
แล้วอยากรู้พี่อยากรู้มากเลยว่าที่อุดรอ่ะพวกวัยรุ่นเขา
ครับ ทำไม
hang out กันที่ไหน
แล้วปกติเอิญทำอะไรวันๆน่ะ
ก็
แบบวันธรรมดาที่เอิญต้องอยู่ที่อุดรนะฮะ
ก็ เรียนหนังสืออะไรเงี้ย
อ๋อเออใช่ยังเรียนอยู่ดีกว่าลืมไป
เอออะไร
เออ
<laughs> ยังไม่ทำงาน
ไม่เสาร์อาทิตย์ดิเสาร์อาทิตย์ดิ
เสาร์ที่กลับกรุงเทพไง
เสาร์อาทิตย์ก็ถ้าเกิดที่ไหนไม่ได้กลับก็จะช่วยงานที่เนี่ยแหละ
อ่า อื
อ๋อ
ม
ก็ไม่มีอะไร
แต่ตอนนี้เอิญเรียนนิเทศชอบฮะ
ค่ะ ก็ชอบนะคือแบบว่า
ก็ชอบกว่า BBA
เพราะว่าไม่ต้องคิดเลย
อืม
<laughs>
แล้วเรามีวิชาอะไรที่เราชอบเป็นพิเศษไหมครับในการเรียนนิเทศอ่ะเพราะอย่างพี่ไม่ได้จบนิเทศมาพี่ไม่รู้ว่ามันเรียนอะไรบ้าง
ครับ
มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าตอนเนี้ยแบบว่าเหมือนกับว่ามันยังแบบ เพิ่งจบกิจกรรมรับน้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือก่อนหน้านี้ก็จะยุ่งเรื่องแบบเฟรชชี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าก็ต้องประกวดด้วย
ครับ อ๋อ
ครับครับ
อะไรเงี้ย
อ๋อเหรอแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ได้มาสองรางวัล
มีรางวัลอะไรบ้างครับ
เออมันมีที่หนึ่งที่สองที่สามใช่ป่ะแล้วก็มี
อ่า
Photogenic แล้วก็ Miss Popular
อ่า
ครับ
เอิญได้ Photogenic กับ Miss Popular มา
อ๋อ
สองรางวัลคนเดียวเลยเหรอ
อือฮึ
โอ้โห
อันนี้คือสำหรับปีหนึ่ง
ค่ะ
ในคณะหรือว่าทั้งมหาลัย
ในสาขาเออคณะ
อ๋อในคณะอ๋อเหรอแล้วมันจะมีแบบประกวดเข้าไปอีกรอบไหม
ใช่ใช่
ที่อุดรอ่ะพวกวัยรุ่นเขา
ทำไม
hang out กันที่ไหนแล้วก็เขาใช้ชีวิตกลางคืนยังไง
night life night life อะไรอย่างเงี้ยมีปะ
เอิ ญพาพี่เที่ยวได้ปะ
โอ้โห
อันนี้ต้องขอพ่อไหม
<laughs>
เดี๋ยวพี่โทรไปขอพ่อให้
<laughs> เอ๊ยยังไง
จะไปเหรออยากไปเหรอ
ฮะก็อยากมาถึงทั้งทีอะพี่
โอเค
แล้วมี
เดี๋ยวเดี๋ยว
คนท้องถิ่นด้วย
เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวเราไปใกล้ๆกันตรงนี้ก่อนแล้วกัน
โอเคได้ครับ
ไปไหว้พระก็
โอเค ไปไหว้พระก่อน
โอเคโอเคได้ ไอ้พาหนะที่เรานั่งอยู่เนี่ยมันเรียกว่าอะไรครับ
พาหนะเลยเหรอ
เขาเรียกว่าสกายแลบ
สกายแลบทำไมมันต้องสกายแลบอ่ะ
ตุกตุกก็ได้
อ๋อเหรอแต่แล้วสกายแลบมันมาจากไหนอ่ะ
อ๋อ
มันรู้ไหมรู้ที่มาไหมอ๋อเหรอ
มีไม่รู้เหมือนกัน
โอ้
เขาก็เรียกกันมา
จิ๊บว่าคนขับอะหัวมันเชิดอย่างเงี้ยเหมือนแบบกำลังทะยาน
อ๋อเออเจ๋งว่ะ มันกำลังขึ้นฟ้าอะไรอย่างงี้
คือไม่ใช่
ทะยานเออกำลังทะยาน
เอิญว่าข้างหลังมันหนังมากกว่า
อ๋อ
ใช่ไหม <laughs> ครับ โอเค
เออก็ดีแล้วนี่เรากำลังจะไปไหนอะครับ
กำลังจะพาไปศาลเจ้าปู่ย่าค่ะ
อ๋อศาลเจ้าปู่ย่า
ศาลเจ้าปู่ย่า
อันนี้คือทำไมเราถึงต้องไปที่นี่ด้วยมันมี
มันเป็นที่ที่คนอุดรนะคะเขาเคารพบูชาแล้วก็ถือว่า
ครับ
ครับ
เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อไปขอพรขออะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราเคยขออะไรไหมครับ
เคยค่ะ
ขออะไรอ่ะ
ขอให้เรียนเก่ง
เราเก่งไหม
<chuckles> ขอให้เป็นเด็กดี
ขอให้เป็นเด็กดี
ขอให้เป็นเด็กดีนี่
อ๋องั้นปกติทุกวันมัน
ไม่น่าจะได้นะ
ไม่คือหนูต้องฝืนตัวเอง
เฮ้ย
<laughs> อยากเป็นเด็กดีอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ไหม
ใช่ป่ะ
เออเหมือนแบบตัวเองเป็นเด็กไม่ดีเราต้อง
ไม่ใช่
เหรอ
ขอให้ตัวเองเป็นเด็ก
ก็แบบพ่อแม่ก็สอนมาไงแบบว่าทุกคนใช่ว่าลูกทุกคนต้องว่าขอให้เป็นเด็กดีขอให้ตั้งใจเรียนอะไร
เออ อ๋อ
โอ้นี่เหมือนเป็นวัดจีนเลยนะ
ต้องสำรวมนะสำรวมเราอยู่ในวัดอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ค่ะ
นะครับนี่ก็คือ
อันนี้ก็คือศาลเจ้าปู่ย่าของจังหวัดอุดรธา
ครับ
อ
นี
อื
ื
ม
อืม
ม
และนี่คือปู่ย่าที่เอิญพูดถึงใช่ไหม
องค์จริงจะอยู่ด้านในอะค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นองค์จำลอง
อ๋อ
ใช่ค่ะองค์จำลองตอนนี้เขาก็เปิดให้ทำบุญกันอยู่
ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อก็มากราบไหว้ขอพร
เออ
ใช่
ครับวันนี้จะลองดูป่ะ
ลองดูพี่เขาบอกว่าที่นี่ต้องเสี่ยงเซียมซีใช่
ศักดิ์สิทธิ์
ต้อง
อืม
ไหมครับ
เสี่ยงเซียมซีไม่
แต่ว่าต้องจริงจัง
เมื่อกี้แอบถาม
อ่า
น้องเอิญแล้วก็ก่อนเดินเข้ามาเมื่อกี้เขาบอกว่า
ครับ
ถ้าอยากจะขออะไรเนี่ยต้องอธิษฐานจิตแบบซีเรียสเลยนะ
อืม
แล้วถามปู่ย่าโดยการเสี่ยงเซียมซี
ครับ
แล้วเซียมซีนะจะบอก
เป็นคำตอบให้
ว่าคุณบ๊อบเป็นคำตอบอาจจะไอสิ่งที่คุณบ๊อบคิดเนี่ยอาจจะต้องหยุดก่อนตอนนี้ก่อนแล้วค่อยทำหรือว่าทำได้เลยอะไรเงี้ยใช่
อืม ว่ายังไงอ๋อ
กล้าเปล่า
ก็ต้องลองดูอะใช่ไหม
มันเสียวไงบ๊อบเสียวไงแบบปึ้งออกมาอย่างเงี้ย
แล้วพี่จะถามอะไร
อะไรจะคิดไม่ดีหรือเปล่า
จิ๊บตัวใหญ่แต่ใจจิ๊บแค่นี้
<laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยวลอง
เราเข้าไปไหว้เลยได้ใช่ปะ
ไปสักการะดีกว่าเขาบอกต้องไหว้ทั้งหมด6จุดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวเอิญน่าจะรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเอิญนำ
ก็ ค่ะ
เอิญต้องเอิญรู้ป่ะเนี่ย
พวกพี่ก็ได้
รู้โอ้โห
<laughs> รู้ป่ะเนี่ยรู้ป่ะเนี่ย
ไหว้ตั้งแต่เด็กแล้ว
เหรออ่ะไป
โอเคได้งั้นเดี๋ยวให้เอิญนำพวกพี่ละกัน
ครับ
เดี๋ยวเชิญด้านใน
ครับ